กินยำวุ้นเส้นรวมมิตรกันจ้าทุกคนนี่วันนี้เราได้ยำวุ้นเส้นรวมมิตรมาหนึ่งจานใหญ่ๆนะคะ พอดีไปเดินตลาดมาตอนเย็นก็เลยจัดมาเลย ร้านประจำมาค่ะทุกคนมาแซ่บๆกันยำวุ้นเส้นรวมมิตรใส่ทุกอย่าง มีทะเลด้วยทุกคนกุ้งปลาหมึก ลูกชง ลูกชิ้น หมูยอ ทุกอย่างเลยค่ะ เผ็ดกลางรสจัดแซ่บๆทุกคนวุ้นเส้นมันจะอืดนิดนึงนะทุกคนติดฝน ฝนตกแรงมากมีฮอทดอกด้วยแซ่บเหมือนเดิมทุกคนเจ้าประจำวุ้นเส้นเหนียวนุ่ม ที่ร้านเขาก็จะมียำหลายอย่างนะทุกคนมีมาม่ามีทุกอย่างทุกคนแซ่บเหมือนเดิมใส่เห็ดขาวด้วยใครเลื่อนคลิปนี้มาเจอตอนกลางคืนก็ขอโทษทีนะทุกคนโอ้หมูกระเด็นทุกคน60 บาทได้อย่างเยอะนะเนี่ยทุกคนคุ้มมากที่อื่นขายกันราคาเท่าไหร่ทุกคนคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกเราหน่อยนะกินไก่ทุกคนแซ่บมากหมูยออร่อยทุกคนหยุดกินไม่ได้เลยตอนนี้แซ่บมากเลยตีนไก่ ใครที่อยากกินนะคะ ก็ไปหาซื้อมากินได้ ตามร้านประจำแถวบ้าน หรือทำกินเองก็ได้นะทุกคน ทำกินเองก็ได้เยอะ ขนาดบอกว่าเผ็ดกลางๆ ก็ยังออกเผ็ดนะเนี่ยทุกคน แซ่บมากทุกคน ไปจัดตามเราได้นะคะ ยำวุ้นเส้นรวมมิตรจ้า